ค่ำแล้วนกร้องเจ๊กเจ๊กเจ๊กแล้วพี่น้อง อิตาลีตอนเย็น ตะวันจะตกดินแล้วตอนนี้เวลาเดี๋ยว สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที ช่วงนี้พระอาทิตย์จะตกดินไวนะจ๊ะหน้าหนาว ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเราจะมีเน็ตเล่นไหมวันนี้เราก็เหงาทั้งวัน เราไม่ได้เล่นทั้งวัน เราคิดถึงเพื่อนๆ เราเดินทั้งวันเราเดินในบ้านเราเสียเส้น จริงๆนะลองเพื่อนๆไม่มีเน็ตสักวันเพื่อนๆจะเป็นอย่างไร <laughs> ข่อยละเบื่อข่อยเบื่อหลายจักข่อยสิเฮ็ดหยังเนาะ ข่อยบ่อยากเฮ็ดหยังข่อยนอนเบิดมื้อมื้อนี้ข่อยเบื่อ ชมมานั่งชมพระอาทิตย์เพื่อจะได้มีแรงสู้พรุ่งนี้ไม่รู้จะเป็นอย่างไรอ๋อรถไฟมาพอดีเลย ไฟมาพอดีเพื่อนๆน่ะเห็นไหม ยังให้กำลังใจตัวเองเสมอเลยเพื่อนยังให้กำลังใจเพื่อนๆด้วย สู้ๆ สักวันเราต้องผ่าน สักวันคิดว่าสักวันต้องผ่านอุปสรรค ที่อยู่บนโลกใบนี้เราต้องก้าวไปให้ได้ สู้ๆนะฝนจะตกแล้วนั่งอยู่ข้างนอกเย็น นั่งเหงาๆอยู่คนเดียว ดอกอันนี้เพื่อนๆดอกเขาเรียกดอกอะไรนะ ดอกผักบุ้ง <laughs> นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินนี่ก็ดอกโหระพา มันเหนื่อยมันเบื่อไงไม่รู้ เบื่อกับเน็ตอินเทอร์เน็ตเพื่อนๆไม่ได้เบื่ออะไรนะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่รับชมพระอาทิตย์ที่อิตาลีเนาะตกดินจะตกดินแล้วไปแล้ว ขอบคุณมากมายเพื่อนๆ